คาถาหลวงปู่แสงจันทะวังโสนมัสการพระพุทธเจ้านะโมต,าาตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมต,าาตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสะรู้ชอบได้โดยพระองค์เองกันหาเนหาตันติตะโตนะโมตันตะติ กั Eu, ในหาเนหะตันติตะโตนะโมตันตติกันหาเนหาตันติตะโตนะโมตันตติกันหาเนหาตันติตะโตนะโมตันตติกันหาเนหาตันติตะโตนะโมตันตติ กันหาเนหาตันติตะโตนะโมตันตติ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  กันหาเนหาตันติตโตนะโมตันตติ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  กันหาเนหะตันติตโตนะโมตันตติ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  กันหาเนหาตันต <quality of> ิตะโตนะโมตันตติกันหาเนหาตันติตะโตนะโมตันตติกันหาเนหาตันติตะโตนะโมตันตติกันหาเนหาตันติตะโตนะโมตันตติ กันหาเนหาตันติตะโตนะโมตันตติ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  กันหาเนหาตันติตะโตนโมตันตติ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  กันหาเนหาตันติตะโตนะโมตันตติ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 กันหาเนหะตันติตโตนะโมตันตติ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  กันหาเนหาตันติตะโตนะโมตันตติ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  กันหาเนหะตันติตโตนะโมตันตติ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  กันหาเนหาตันติตะโตนโมตันตติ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  त त กันหาเนหาตันติตะโตนะโมตันตติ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 กันหาเนหะตันติตโตนะโมตันตติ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  กันหาเนหาตันติตะโตนะโมตันตติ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 กันหาเนหะตันติตโตนะโมตันตติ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  กันหาเนหาตันติตะโตนะโมตันตติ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  กันหาเนหาตันติตะโตนโมตันตติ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  Kanhaneha tantik tatonakmu tan Kan haneha tantik tatonakmu tant Kan haneha tantik tantati